หยุดคิดมันคงเป็นไปไม่ได้ เพราะความคิดมันยังคงทำงานไปเรื่อยๆ มันไม่มีทางที่จะหยุดคิดได้เลย ยิ่งเรื่องไหนทุกข์ ยิ่งเรื่องไหนไม่สบายใจ ยิ่งเรื่องไหนมีผลต่อจิตใจ ยิ่งคิด ยิ่งวกวน ยิ่งสับสนมากๆ มันไม่มีอะไรผิดพลาด นั่นคือปกติของชีวิตอยู่แล้ว แต่ชีวิตจะขาดความสุข ถ้าปล่อยให้ความคิดแย่ๆกัดกินหัวใจ คิดไปก็ใช่ว่าจะแก้ปัญหาได้เดี๋ยวนั้น ควรพักความคิดบ้าง ปล่อยวางความรู้สึกอึดอัดลงก่อน ค่อยๆผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ หยุดคิดไม่ได้ก็จริง แต่เปลี่ยนเรื่องที่จะคิดได้นะ ยากหน่อย แต่ก็ฝึกฝนกันได้ คิดถึงแต่สิ่งที่แย่ๆ ก็มีแต่จะไม่สบายใจ และมีความมืดครึ้มอึมครึมในชีวิต คิดถึงความสุข ก็จะรู้สึกดีและสบายใจได้ และมีความสว่างสดใสในชีวิต ช่วยชีวิตตัวเองได้ ด้วยการหามุมดีๆในชีวิต เหมือนคำกล่าวที่ว่า น้ำเน่ายังมีเงาจันทร์ บางทีนะ ชีวิตจะดีขึ้นได้ทันที แค่เปลี่ยนมุมมองให้กับชีวิตตัวเอง ชีวิตมีทั้งแง่ดีและแย่ แต่จงเลือกมองในแง่ที่ดีให้มากกว่าแย่ เพราะด้านดีจะทำให้ใจมีพลังที่สดใส นำพาชีวิตก้าวไปบนเส้นทางที่มีความสุข